กราบสวัสดีครับทุกคนทุยเอาใหม่ขอใหม่คัด
อ่ะโอเค
กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับกับปล่อยควายเล่นของเล่น ซึ่งวันนี้เราก็ไม่มีอะไรเล่นกันอีกแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรามาทำไมอีกแล้วครับคุณแผน
ก็เทปที่แล้วทายอุปกรณ์แปลงร่างของไรเดอร์
อ๋อ
คราวนี้นะเราจะมาทายอุปกรณ์แปลงร่างของซูเปอร์เซนไตกันบ้าง
ครับผม
อุปกรณ์แปลงร่างของซูเปอร์เซนไต มันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้ยมีทั้งเป็นเข็มขัด ใช่ไหมเป็นข้อมือมือถือเยอะเยอะนะครับเป็นดาบยังมี
อ่ะสิบข้อเริ่มจากข้อแรกเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อ่า อ่าโอเคครับ อืมวันนี้ผมก็มาในธีมมิกกี้เมาส์นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธีมเซนไตเลยโอ้มา
หนึ่ง อ่ะเห็นแล้วหนึ่งสอง
โอ้ยยากกว่านี้มีอีกไหม
ถ้าง่ายแสดงว่าตอบเป็นชื่ออุปกรณ์มาเลย
มาจิโฟนไงมา
มาจีโฟน
เอ่อมาจิเรนเจอร์
ถูกต้องครับผม
เออเห็นไหม
โอ้ยดูทรงก็รู้แล้วมาจีโฟนเนาะ
อ่าใช่
มันเป็นยังไงครับผม
ก็เป็นโทรศัพท์ไงมันก็จะมีอีกไอเหมือนกดสวัสดออกมาอีกทีนึงมันจะเป็นไอ นี่เป็นคาถาเป็นไม้คาถาไงเอาไว้แปลงร่าง
อืม
มาจิมาจิมาจิโร่
ถือว่าข้อนี้ก็อืม
โอ้ยไทยไม่ถูกคนทางบ้านด่าตายห่า
ทรงก็รู้แล้วมาจีเรนเจอร์ข้อต่อไปนะ
อ่ะครับผมก็ต่อไปครับผม
ข้อนี้มีนายา
ไม่น่ายากหรอกเซนไตอ่ะคลุกคลีกันมาอย่างดี
เออ เออ
ถามว่าร้อนไหม
ฉันก็ตอบเลยว่า
ร้อนมาก
ดูส่งเลยนะหนึ่งสอง
ออร่าเชนเจอร์ของไดเรนเจอร์
งอถูกครับผม
เออ แน่สิบเต็มสิบแล้วเย้ดาวคลิปนี้จะจบเร็วหรือเปล่า
เออ
ถ้าจบเร็วนะจะเต้นมิวจิกี้ให้ดูไม่เต้นหรอกเอาอย่างนี้ถ้าผมตอบเกินแปดข้อนะเดี๋ยวผมให้คุณแผนเต้นมิวจิกี้ให้ดู
นี่ ได้
ผมไม่อยากดูเลยว่ะ
ดูสภาพ หัวคุณด้วย
เออผมถอดแล้วไม่ไหวแล้วร้อน
ร้อนใช่ไหม
แล้วใส่มาทำไมวะอ่ะครับผมข้อต่อไปมา
เฮ้ย ง่ายว่ะหนึ่งสอง
ไอ ของคิวเรนเจอร์ที่เป็นไอสเปซโซเยอร์น่าจะเป็นดาบกับโล่มันอะ
พอรู้ชื่อไหม
ไม่รู้
เออแต่แต่คือดาบของโลกของ
ไอตัว สเปซโซเยอร์อะ
สเปซโซเยอร์
เออโฮโซเยอร์อะโฮโซเยอร์เออ
เออโฮเออเออโฮโซเยอร์มันคือของโฮโซเยอร์
ใช่
ดาบกับโล่
ใช่
โอเคคำตอบ
เออ
ถูกต้องครับผม
ที่มันไม่เอาคิวทามามาไอ้สัส
ถ้าคือธรรมะจริงให้ตอบนะว่าเนี่ยคือคือธรรมะ
มันเหมือนกันหมดยกเว้นอันพิเศษอะ
คิวคิวธรรมะธรรมะธรรมะคิวคิว
คิวมาคิวมาทามาคิวคิว
ตื่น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 
ยังใจดีที่มึงรู้ว่าโล่กระดาบเป็นยังไงดีไม่เหมือนเทปไอหุ่นไอเซนไตหุ่นยนต์อะที่มาครึ่งหัว
อุ้ยทำว่ะ
เชี่ยอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อ่ะอ่ะต่อไปนะหนึ่งสอง
เอ่อไลท์แมน
คืออุปกรณ์แปลงร่างของไลท์แมน
ใช่
เออถูกครับ
เฮ้ยนี่ไงเลดฟอร์คอน
นี่
ดัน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 โอ้โหเฮ้ยไลท์แมนสนุกนะดราม่าดี
อ่ะเอาต่อไปหนึ่งสอง
อ่าของเกาซิลเวอร์อ่ะ
เครื่องแปลงร่างของเกาซิลเวอร์ใช่ปะ
ใช่มันเรียกว่าวูฟโฟนปะจำชื่อมันไม่ได้แต่รู้ว่ามันของเกาซิลเวอร์อ่ะ
เขาเอาไปนว่ามือถือแปลงร่างของเกาซิลเวอร์
เกาซิลเวอร์ใช่
ถูกครับผม โอ้
เฮ้ยคลิปนี้จบอย่างรวดเร็วไม่ต้องทำอะไรกินแล้วบอกให้
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับ
ทุกคนกด dislike หมดเลยโอ้โหแล้วภาพมา น้ำตาจะไหล
คือยังดีก็ดูเป็นหัวแบบเป็นหัวหมาป่า
ดีไม่เอาตอนที่มันเป็นเงาหมาป่ามารวมแล้วอ่ะ
อันต่อไป
เออครับผม
หนึ่งสอง
อะไรวะ
ขอโทษที่แรงเงาได้ส้นตีนมาก
แรง แรงเงาส้นตีนมากอ่ะ
คือคือผมยอมรับจริงว่าเนี่ยผมแรงเงาได้ส้นตีนมากจริงๆ
มึงแรงเงาซะแบบมันคือเหี้ยอะไรวะกูดูไม่ออกจริงๆอันเนี้ยมึงแรงเงาได้กูดูไม่ออกอ่ะ
ดูจากเบื้องต้นคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์แบบไหน
ข้อมือทำไมกูคิดถึงเจ็ตแมนวะเจ็ตแมนเหรอไม่ใช่เจ็ตแมนต้องถืออีกข้างหนึ่ง
คำใบ้ไหม
เอาคำใบ้มา
จะเอาคำใบ้หรือ
คำใบ้เหอะ
หรือลบเงา
คำใบ้ก่อนแล้วกัน
คำใบ้ก่อนแล้วกันนะ
อันนี้มันแรงเงาได้สุดตีนมากอะสุดตีนเกินไปอะ
ตัวนี้นะ
เออ
เป็นซูเปอร์เซนไตที่มีสมาชิกตั้งแต่ต้นจนจบอะห้าคน
ตั้งแต่ต้นจนจบมีห้าคนตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อืม
เราต้องทบทวนความทรงจำกันเล็กน้อยนะครับ
ครับผม
ผมจะทบทวนความทรงจำตั้งแต่ของคุณแผนนะครับว่าเป็นแต่ที่จบห้าคนเนี่ยตั้งแต่หลังเจ็ตแมนเนี่ยก็ห้าคนเกือบหมดเลย
ครับ เฮ้ยซันวาคันมัน
สามคนอ่ะนั่นก็ไม่นับโกเรนเจอร์ก็ห้า
เออ แต่โกลเรนเจอร์ไม่มีอุปกรณ์แปลงร่างนะบอกให้ตรงนี้เลย
แบทเทิลฟีเวอร์เจก็ห้ามันห้าเยอะมากแต่มันนับได้ว่าช่วงหลังๆอ่ะมันจะมีห้าคนตั้งแต่ต้นจนจบมันน้อยมากเป็นแล้วเป็นคำใบ้ที่แม่งไม่ได้ไม่ได้สมเป็นคำใบ้เลยป้ายมา
จะเอาเป็นช่วงไหนๆเนี่ยโอ้เฮ้ยเนี่ยสีโห
เอาเอา เอาช่วงที่เป็นตัว F อ่ะเอาช่วงที่เป็นตัว
area เยอะมาก
F อ่ะ
ช่วยเป็นตัว F
เออช่วงที่เป็นตัว F อ่ะมันจะช่วยได้เยอะเลยถ้าสมมติว่าคิด
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจะลบวนๆตรง F ให้นะ
เออเพราะคิดว่าถ้าถ้าเป็นตรง F อ่ะคิดว่าอย่างน้อยมันต้องได้เห็นเสื้อหรือเห็นอะไรสักอย่างอ่ะเพราะเสื้ออย่างน้อยมันก็จะเป็น symbol ที่รู้สึกว่ามันจะเป็นมันจะเด่น
โอเคได้เดี๋ยวลบ F ให้
อ่ะมา
หนึ่งสอง เป็นรูสีเหลืองภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
โรงพยาบาล
ฮะ
เปาโล
แผนมันต้องลงคำว่าโลโอสระโอหักมุกแล้ว โรงพยาบาลเปาโลเหรอมึงบ้าปะ
ไอ้เหลืองๆเนี่ยมันช่วยอะไรไหม
เหลืองเหลืองช่วยไหม
ลืมลืมดิดนิ้วเลยนี่หว่า
ช่วยไหมเหรอไม่ได้ช่วยอ่ะดูทรงอ่ะดูเป็นเจ็ตมากอ่ะคือมันไฮไลท์ได้ทุเรศทุลังมากอ่ะพูดกันตรงๆเลยอ่ะขอใช้สมาธิก่อนคือดูไปข้อมือเกคีเหรอไม่เกคีมันต้องขึ้นอย่างนี้มันต้องลงอย่างนี้เจ็ตแมนมันชูอย่างนี้แต่ว่ามันเจ็ตแมนมันเครื่องน่าจะใหญ่กว่านี้เดาๆว่าเป็นเจ็ตแหละ
เจ็ตแมน
เออเจ็ตแมนก่อนเจ็ตแมนปะ
เจ็ตแมนเป็นคำตอบที่
น่าจะผิดแหละ
ผิดครับผม
อ่าเฉลยมาครับ
เฉลย
เราจะมาดูความทุเรศทุลังกันนะครับว่ามันไฮไลท์ได้ แย่แค่ไหนนะครับ เกคีจริงด้วย
และไอ้ตรงที่เป็น F นี่ก็คือไหล่เสื้อ
ไหล เสื้อ เมื่อกี้ก็พูดว่าเกคีอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่คุณ confirm ว่าเป็นเจ็ตแมน
ก็ไม่คิดอะไฮไลท์ทุเรศทุลังมากแทนที่จะไฮไลท์แบบ
อันนี้ยอมรับจริงว่ามันทุเรศทุรังจริงๆคือมันดูไม่เหมือนเป็นหมัดเลยอะ
มันดูเป็นหมัดเว้ยแต่มันไม่ได้ดูเป็นคอมึงทำมันหยักๆอ่ะ
สันมือไงสันหมัดอะ
จะบอกให้มันทำคลิปมาล่วงหน้าใช้ Photoshop ในการตัดนะครับไม่ใช่มาลบหน้าบ้านนะครับจะบอกมันให้
อ่ะข้อต่อไปนะครับ
ครับผม
หนึ่งสอง
เอ่อของทูไคเซอร์
ทูไคเซอร์
อ่าที่มันนั่งทูไคเซอร์อ่ะ
ดูไงเป็นทูไคเซอร์
โอ้ยตาลปัดจะขนาดนี้ ไม่ใช่ตาลปัดเขาเรียกอะไรไอ้
พวงมาลัย
พวงมาลัยเออ
ถูกครับผม
แต่แต่แต่
ยะโหยยะ
โยโหยโยโหยโหย
อ่ะ
โย
ดูภาพเฉลยนะครับ
นะครับผม อุ้ยเอาตาลปัดมา โอ้โห ไอคนใจร้ายไอตอนที่มันมีภาพที่มันถือดีๆก็มีไม่เอามา
ดูไงก็ดูออกว่าเป็นทูไคเซอร์อ่ะ
ก็ดูออกอยู่แล้วล่ะอะ
เออก็เท่ากับว่าจากที่ทายมานะ
หมดแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่หมดยัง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 เออผิดไปข้อหนึ่งนะต่อไปนะครับอุ้ยอันนี้ง่ายว่ะหนึ่งสอง
เอ่อของโกไคเจอร์คีไอโกโหมดอ่ะ
คีโกโหมด
เออ
คีโกโหมดใครใช้บ้าง
เดี๋ยวนะมึงอ่ามีโกไคเล่กับโกไคซิลเวอร์
อ่าเออโอเคก็ถือว่ารู้ถูก
อุ้ยเกือบ มันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
คีโกโกโหมดอะโกโหมดคีอะ อธิบายดีว่ามันคือเป็นคีย์แบบไหน
มันเป็นคีย์ที่เป็นไอซูเปอร์รวมคนที่หกของซูเปอร์เซนไตทั้งหมดอ่ะ
อืม
มาใส่ในคีย์ที่มันนึกอ่ะไอคนที่หกทั้งหมดมารวมกันเป็นคีย์เดียวอ่ะ
โอเค
อุ้ยแต่อันนี้เวอร์ชันที่มันเป็นไอนี่ที่ว่าไอ สวมเกราะได้
ใช่
อ๋อเออ
อันต่อไปนะ
ครับ
อันเนี้ยคือผมผมว่าผมก็ลบดีนะแต่ว่าเพียงแค่ว่า detail ที่นอกเหนือจากไอตัวอุปกรณ์อะมันโพลนไปหมดอะ
จะบอกว่ามันเฮี้ยก็บอกมาเถอะ
อ่ะหนึ่งสอง
โอ้โหขอสุด โอ้ยขอซูมแล้ว
อ่ะใกล้ๆ
นาฬิกาข้อมือแผน
อย่าง
เล่นอะไรครับกูนึกถึงเจ็ตแมนอีกรอบ <laughs> ทีเลย
เจ็ตแมน
ไอ้เหี้ยเนี่ยท่านี้มันมีอยู่คนนึงอาโกะอะที่มันจะชูอย่างเงี้ยตอน โอ พี อะแต่มันเห็นข้อมือหรือเปล่าจำไม่ได้ ลบตรงแถวไอออกมา
คือลบตรงแถวไอออกมา
ลบไปเลย
ได้ลบตรงแถวไอนะเดี๋ยวลบเป็นรัศมีเท่าตัวไอเลยยะโฮโฮยะโฮโฮย
โยโฮโฮยโฮยก็คิดว่าถ้าลบตรงแถวไอเลยจะช่วยอะไรได้นะหรือมันไม่ช่วยวะ
ไม่แน่นะอะไรนะหนึ่ง
เออ
สอง อ่ะลืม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 
โอ้โหมาเป็นรูปอะไรเลยวะ
คิดว่าไอ้ที่ลบออกอ่ะมันคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยว ใครสั่งใครสอนไปอะเดนจีสปาร์คแหวน
ฮะ ยืนยันคำตอบไป
แหวน
แหวน
เดนจีสปาร์ค
แหวนของได้จริงแน่น่ะเหรอ
เออ
อ่ะเฉลย
ใช่ไหมคิดว่าแหวนอะตอนนี้คิดว่าแหวนแล้วอะ
หนึ่งสอง
ใช่ไหมเดนจีป่ะ
เดนจิแมนครับผม
ตัก โอ้ย โอ้
คือคือตอนแรกมันเป็นข้อมือแรงงานแล้วมันเหมือนเป็นข้อมือใช่ไหม
เออแรงเงามันเหมือนเป็นข้อมือแต่พอมันเห็นตอนแรกอะแล้วไปดูอีกทีนึงเฮ้ย
มันมันมันเหมือนอะไรตอนแรกอะที่ที่ที่ลบออกอะ
พูดได้จริงเหรอ
เออ
เอาจริงเหรอ
เออถ้ามันหยาบไปเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
โอ้หยาบมากเลยบอกใคร
อ๋อล่อง เหรอ เดี๋ยว
แต่ไม่ใช่ไงตอนแรกอะคือคือคิดว่าถ้าสมมติลบตรงนั้นน่ะอาจจะได้เห็นเห็นแบบลายเสื้อหรือว่าลายแต่พอดีมันมันเห็นในตรงนั้นน่ะมันเห็นตรงช่วงเนี้ย
อ๋อ อ๋อซอกนิ้ว
ซอกนิ้วอ่ะ
ผมไม่ออกเป็นร่อง ร่อง
ก็ไก่แม่งสรรหารูปเองอะ แล้วลบซะวนซะพอเหอะ
อ่ะข้อสุดท้ายนะอะไรนะ
ครับ
ยังไงพี่ต้นก็ตอบถูกแปดข้ออยู่แล้วอะยังไงกูก็ต้องเต้นอยู่แล้วข้อสุดท้ายนะ
โหเหมือนสนองนี้ตัวเองชัดๆเลยนะ
หนึ่ง สอง
อะไรวะเนี่ย เครื่องแปลงร่างจริงเหรอ
ใช่เครื่องแปลงร่างจริงๆ
โอ้ย มันดูเหมือนเครื่องแปลงร่างตรงไหนวะเนี่ยอันนี้แม่งแบบมันมันยากเกินสมองกู <laughs> มันเหมือนประตูว่ะ
เหมือนประตูแบบประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนน่ะเหรอ
เออก็ถึงถามมันคือเครื่องแปลงร่างจริงเหรอวะ
เครื่องแปลงร่างจริงๆครับผม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นเครื่องแปลงร่างรูปทรงแบบเหยือกวะเนี่ยมันมีมันมีดีด้วย
แล้วเซนไตบ้านไหนใช้เหยือกแปลงร่างชนแก้วแปลงร่างเหรอ
ตัวช่วยหน่อยไหมครับ
เอาตัวช่วยมาตัวเอาตัวช่วยเป็นคำใบ้ก่อนแล้วกันลบไม่น่าช่วยอะไรแล้วตอนนี้ดูจากทรงอะลบไม่น่าช่วยอะไรอะ
โอเคคำใบ้นะครับ
อ่าครับ
เซนไตตัวนี้มีสีขาวอยู่ใน ทีม
กูเอ๋ออยู่ห้าวินาทีมีสีขาวอยู่ในทีม
มีกี่ขบวนการอะสีขาวอะ
เยอะแยะตะแป๊ะไก่สีขาวอ่ะ
แต่ก็ยังพอสโคปได้อยู่ไง
มันพอสโคปได้อยู่ว่ามีสีขาวในทีมเอาพูดตรงๆมา
ครับ
ทำไมกูนึกถึงอยู่คนหนึ่งเลยวะ
ไอ้ทั้งเงาดำๆเนี่ยมันคือเครื่องแปลงร่าง
โอ้ย ไอเหยือกพันนี้นะโอ้ยใครจะไปนึกออกว่าเนี่ยสีขาวเหรอเอ้ยนึกถึงซูรุฮิเมะว่ะแต่แม่งไม่ใช่อ่ะไม่รู้ว่ะอันนี้ไม่รู้เดกะเหรอเดกะไม่น่าใช่อ่ะมาจิไปแล้วเกคิเกคิก็คงไม่ใจร้ายใจดำมาขนาดนั้นน่ะอ๋อตายแล้วชีวิตกูทำไมกูต้องมาเหนื่อยอย่างนี้อ่ะยอมตอบคาคุเรนเจอร์ปะ
คาคูเรนเจอร์ใช่ไหม
มันผิดอยู่แล้วล่ะ
ยืนยันคำตอบแล้วคาคูเรนเจอร์
คาคุมันคิดไม่ออกอะเราทรงเหยือกอะ
อาจจะเป็นไหละโม่เปล่าเนี่ยตัวสองใบ
ไอ้ไห ไอ้ไอ้ไหนั่นก็ไม่น่าใช่อ่ะโอ้ยมึงไฮไลท์อะไรมาวะเนี่ย
เอาเป็นว่าคาคูเรนเจอร์เป็นคำตอบที่
อ่ะ ผิด
ผิดครับผม โอเคเฉลย
เฉลยมันต้องมีอะไรแปลกๆอ่ะ
เหรอ คิดงั้นเหรอ
คิดงานจริงวะ
อะไรนะ
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งสอง
แคปซูลแจ็คเกอร์
yes
โอ้ my god กูก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง
อุปกรณ์แปลงร่างจริงๆมั้งล่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เราต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าอุปกรณ์แปลงร่างนะครับไม่ใช่ถังโอ้ยมาเป็นถัง
ว่า ก็มันใช้แปลงร่างได้
แจ็คเกอร์ คราวหน้าคราวหลังก็ใบให้มันดูดีๆหน่อยไอ้สีขาวสีขาวมันไม่ได้ใช้ถังโว้ย
หรอแต่มันมีสีขาวอยู่ในขบวนการใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าโอเคนะครับก็จบแล้วครับกับคลิปทายแกเจเซนไตซึ่งก็ จากสิบข้อถูกไปแปดข้ออ่าครับผมก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้นะครับให้คุณแผนเต้นมิวจิกกี้ทิ้งไว้แล้วกัน
โอเค
ส่วนตอนนี้ผมก็เริ่มปวดหัวแล้ว ขอลาไปหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไปนะครับสวัสดีครับ
ต้องเต้นใช่ไหม โอเค ได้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 พูดคำไหนก็ต้องคำนั้นนะเนาะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับสีเหลือง
เอาใหม่อีกรอบนึงเหรอ
มีนะครับ
อีโต
มังคุด โอ้ย เราอ่ะเลิกเล่นมุกเถอะ